เอาละค่ะ หลังจากที่เรานะคะเช็คอินเรียบร้อยก็เดินลงมาสำรวจบริเวณรอบๆโรงแรมซะหน่อย เดินลงมาปุ๊บก็เจอเลยค่ะ station นะคะอาซากุสะ
อ้าว โห
รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะสามารถเดินทางไปไหนไกลๆก็ได้หมดเลยทั่วเมืองโตเกียว
นึกเดินตามหลังนึกว่าสาวญี่ปุ่น อันนี้ก็แฟชั่นของแอดนุ่นนะครับ
ฝั่งกันนู้นนะคะข้ามถนนไปก็จะเป็นทางไปวัดเซนโจจิหรือวัดอาซากุสะนั่นเอง
ไหนหมุนตัว เบาๆนะครับ อันนี้เดี๋ยว
เดินสำรวจกันต่อค่ะบริเวณโรงแรมเราที่พักนะคะ
เรากำลังจะเดินไป
บอกได้เลยว่าเป็นแลนด์มาร์คมากๆนะคะ ไปไหนก็คือเป็นจุดท่องเที่ยวจุดถ่ายรูป จุดที่คนมาเที่ยวโตเกียวหรือญี่ปุ่นแล้วต้องมานี่เลยค่ะ Hotel Wing ซึ่งลงมานะคะก็จะเป็นสะพานโกมากาตะค่ะ มองไปหน่อยนะคะ ก็จะเป็นทางไปวัดเซนโจจิ ทางไปโตเกียวสกายทรีนะคะ นี่เลยใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี อันนี้มองลงมาจากบนวิวห้องพักนะคะ เห็นหมดเลยเนี่ยค่ะ ทั้งโตเกียวสกายทรีเอยนะคะ สะพานโกมากาตะเอย แม่น้ำซูมิดะเอยนะคะ ทั้งวันทั้งคืนกันเลยทีเดียวเพลินมากค่ะ หลับสบายมากค่ะ เย็นช่ำนะคะ แนะนำเลย Hotel Wing International Select Asakusa ค่ะ สวยจริงไม่แพงด้วย เอาละค่ะ นอนไปนอนมานะคะ เพลินมากวันที่สามแล้ว ได้เวลาลงมาสำรวจพื้นที่กันจริงจังสักทีนะคะ กับวิวสะพานโกมากาตะของแม่น้ำซูมิดะ ซึ่ง pan ไปนี่เลยค่ะโตเกียวสกายทรีแล้วก็เจ้าก้อนเมฆสีทองนี้ของตึกอาซาฮีนะคะ สวยงามและเราก็ต้องมีการแชะรูปกันซะหน่อยแล้ว โอกาสหน้าจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปกระชับฉับไวเที่ยวชมที่ไหน ฝากติดตาม YouTube Eater ณิชา Traveler ไว้ในอ้อมใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ